ครับสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การสอบคัดเลือกบุคคลเป็นนายทหารชั้นประทวนของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ 71 อัตราบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันดูเลยดีกว่านะครับไปกันเลย
ก็ได้สมัครสอบในหลายๆเหล่าทัพนะครับ
อ๋อคือไปสอบหลายที่มาก่อนแล้วนะครับ
ครับก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อยากให้ลูกได้มีความประสบผลสำเร็จในชีวิตราชการ
ครับ ครับผมครับ
ด้วยนะครับ แล้วก็เจริญรอยตามปู่แล้วก็พ่อด้วย
ครับผมครับ
ก็เป็นธรรมดาเนาะเราก็ต้องคาดหวังสำหรับลูกลูกหลานตัวเองก็เตรียมตัวอยู่ค่ะลูกชายก็เตรียมพร้อมอยู่เป็นความชอบของลูกด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ ผม ครับ
ก็อยากให้เป็นอยากให้ได้แหละเนาะว่าจะสอบแกก็ฟิตร่างกายของแกเหมือนกันมาหลายครั้งแล้วนะมาเนี่ย
อ๋อครับผมมาครับ
มาหลายครั้งไม่ติดสักที
ครับผม
<laughs>
ครับผมสำหรับน้องๆนะครับที่จะมาสอบวันนี้นะครับต้องมีผลตรวจ ATK ไม่เกิน 72 ชั่วโมงด้านหลังของผมเป็นจุดคัดกรองสำหรับน้องๆที่ยังไม่มีผลมานะครับหรือเป็นการตรวจหาเชื้อโควิด -19 นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับในการสอบคัดเลือกบุคคลนะครับเข้ารับราชการในหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็มาสัมภาษณ์น้องกันดีกว่านะครับว่าความรู้สึกของน้องนะครับที่จะมาสอบวันนี้เป็นยังไงครับ
เต้นนิดนึงครับ
ตื่นเต้นนิดนึงมาสอบครั้งแรกหรือเปล่าครับหรือว่ามา
ครับผมครั้งแรกครับ
เอาครั้งแรกนะครับผมมีการเตรียมร่างกายอะไรมาบ้างไหมครับ
ก็ฟิตพอประมาณนิดนึงครับ
เตรียมหมดครับยกเว้นว่ายน้ำแต่ก็
อ๋อ
น่าจะทำได้ครับ
รอบนี้มาครั้งที่สองแล้วครับ
ครั้งที่2นะครับยังรู้สึกยังไงบ้างความรู้สึกตอนนี้
ก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมครับ
ยังตื่นเต้นอยู่ตื่นเป็นสนามอยู่นะครับ
ครับ
ก็ยังไงก็พี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผมก็ขอให้น้องสอบได้
ครับ
นะครับผมก็นี่คือความรู้สึกน้องๆนะครับก่อนเข้ารับการทดสอบนะครับ
นะครับลำตัวตั้งตรงใน ผู้เข้ารับการทดสอบชุดแรกลุก หยิบสัมภาระ
อันนี้คือสถานีดึงข้อนะครับซึ่งเป็นสถานีแรกนะครับถือว่ามีความยากนะซึ่งเกณฑ์ผ่านนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 9 ครั้งนะครับผมเกณฑ์เต็มทั้งหมด 20 ครั้งนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่ตกในสถานีนี้ก็จะหมดสิทธิ์ที่จะทดสอบในสถานีถัดไปนะครับผม เดี๋ยวเราดูบรรยากาศกันเลยครับ
ทิ้งตัว เริ่มปฏิบัติ เริ่มปฏิบัติ
1 ไปจุดไม่นับ 2
3 2 1นะครับพยายามเหยียบที่ข้อเท้าก่อน
ตอนดึงข้อครั้งสุดท้าย 9ครั้งสุดท้าย 9ไม่ไหวแล้ว นี่เป็นประสบการณ์ก่อน
สำหรับน้องๆนะที่ผ่านในสถานีแรกน้องๆก็จะเดินแถวไปยังสถานีต่อไปนะครับก็คือสถานีลุกนั่งเกณฑ์ผ่าน 50 ครั้งนะครับเต็ม 79 ภายใน 2 นาทีบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามดูบรรยากาศกันเลยดีกว่าครับ ระหว่างที่น้องๆกำลังทดสอบผู้ปกครองน้องๆนะครับที่มายืนให้กำลังใจอยู่ครับก็มาส่งแรงใจนะครับให้กับน้องๆนะครับได้ผ่านนะครับทดสอบร่างกายนะครับสถานีไปได้ด้วยดีนะ นี่คือบรรยากาศน้องๆนะครับที่ผ่านการทดสอบในสถานีที่ 2 ก็ได้มายืดเหยียดร่างกายเพื่อที่จะรอรับการทดสอบในสถานีที่ 3 นั่นก็คือดันพื้นเกณฑ์ผ่านในสถานีนี้นะครับ32 ครั้งเกณฑ์เต็ม 54 ครั้งภายใน 2 นาทีบรรยากาศการสอบของน้องๆในสถานีนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเราติดตามได้เลย หลังจากที่น้องๆนะครับทดสอบดันพื้นในสถานีที่ 3 เสร็จแล้วนะครับน้องๆก็จะมาที่สถานีวิ่งนะส่วนเกณฑ์ในสถานีนี้นะครับระยะทาง 2 กิโลเมตรเวลานะครับต้องไม่เกิน 10 นาทีถ้าหลังจากนั้นก็คือตกทดสอบนะครับจะไม่สามารถไปสถานีสุดท้ายที่นั่นก็คือว่ายน้ำนะครับผมหลังจากที่น้องนะครับน้องๆที่ผ่านการทดสอบสถานีนี้เรียบร้อยนะครับก็จะไปสู่สถานีถัดไปก็คือว่ายน้ำนั่นเองนะครับ
สู้ครับเต็มที่ครับ เกินร้อยครับ
หลังจากที่น้องๆนะครับทำการทดสอบวิ่งเสร็จแล้วน้องๆก็จะมาเปลี่ยนเสื้อผ้ารอบนอัฒจันทร์เพื่อรอรับการทดสอบว่ายน้ำซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายเกณฑ์ผ่านนะของสถานีนี้นะครับคือระยะทางเนี่ย100 เมตรระยะเวลานะครับต้องไม่เกิน2นาที35วินาทีจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
เราคิดว่าเราจะผ่านไหม
ผ่าน
เต็มร้อยไหมละกัน
เต็มครับ
มาเชียร์ใครนะ
มาเชียร์พ่อครับ
ออกกำลังกายบ่อยไหมพ่อ
ออกบ่อยครับ กินเหล้าบ่อยด้วย พ่อผมไปแล้ว
ผ่านไหมผ่านไหม
ผ่านครับ1 นาที 40ครับ ขาสี่ครับโอ้ ยังเลย
คนไหนนะครับแต่ก็สุดยอดครับได้ครับ
เป็นไงบ้างความรู้สึกการ test
เหนื่อยครับแต่ว่าก็ดีใจครับที่ผ่านมาได้ครับ
ครั้งที่นี่ครั้งที่3แล้วครับ
ครั้งที่3
ครับ
โอ้โหแล้วสองครั้งแรกนี่ไปตกอะไรก่อน
ตกข้อเขียนหมดเลยครับ
ข้อเขียนเอา
มีเวลาเตรียมตัวน้อยครับผมแต่ว่าก็ผ่านมาได้ก็ ร่างกายก็จะว่าพอได้อยู่ครับ
คือตามที่เราหวังไว้เลย
ครับ
ก็ขอยินดีกับน้องด้วยนะครับที่จะผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไปก็คือสอบข้อเขียนนะครับผมพี่ก็ขอยินดีด้วยนะครับครับผมขอบคุณมากครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการทดสอบร่างกายในวันนี้นะครับกับบรรยากาศที่ผมพาไปแนะนำนะครับตั้งแต่สถานีแรกนะครับจนถึงสถานีสุดท้ายเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็จะสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือการทดสอบภาควิชาการจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรอติดตามชมในการทดสอบครั้งต่อไปกันเลยครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆนะครับทั้ง190 คนนะครับที่ผ่านการทดสอบร่างกายนะครับเข้าสู่ภาควิชาการนะครับเดี๋ยวบรรยากาศการทดสอบภาควิชาการจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยครับ หลังจากน้องๆนะครับที่สอบภาควิชาการวันนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็จะเข้าสู่กระบวนการถัดไปนั่นก็คือการสอบสัมภาษณ์
มาถึงหน้าห้องแล้วเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นกว่าเดิมครับ
รู้สึกตื่นเต้นครับ
ก็ ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับเพราะว่าเตรียมความพร้อมอยู่ครับ
ครับ
ก่อนเข้าห้องมีความกดดันมากครับแต่พอเข้าไปแล้วก็ไม่เหมือนกับที่คิดไว้ครับ
เข้าไปสัมภาษณ์แล้วก็รู้สึกโล่งขึ้นเยอะเลยครับที่อัดอั้นมานานแบบโล่งเลยครับพอมาทำจริงก็ทำได้ครับ
สบายใจขึ้นเยอะครับหลังจากที่อัดอั้นมานานครับคือกดดันตัวเองมาตั้งแต่สอบข้อเขียนครับจนมาถึงห้องสอบครับเข้าไปปุ๊บก็กรรมการก็ท่าทางก็สุขุมครับนิ่งๆครับไม่ได้กดดันอะไรมากครับทำให้เราสบายใจครับตอบคำถามได้อย่างกระฉับกระเฉงครับอย่างมั่นใจครับ
ลำดับที่6นายสิบคำโรงเรียนสบสสบสครับ
ลำดับที่ 9พลคำตอนขนส่งร้อยปกพันปยครับ
แต่กว่าจะผ่านมาถึง จุดนี้ได้นี่ซึ่งการสอบ วิชาการสำหรับผมนี่ก็จัดว่า <laughs> ยากอยู่สำหรับผมนะครับ
ภาคภูมิใจครับที่ตัวเองผ่านมาถึงจุดนี้ได้ก็แข่งกับ ผู้คนมา 900 ถึง 1,000 คนครับ
ผมเตรียมร่างกายมาเป็นปีเลยนะครับเพื่อมาสอบที่หน่วยรบพิเศษโดยตรงผมก็มีความภาคภูมิใจมากที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยรบพิเศษครับ
วันนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆนะครับที่ผ่านการสอบคัดเลือกบุคคลเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนะและหลังจากนี้พลโทณัฐวุฒินาคนครผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษที่จะมาให้โอวาทแก่น้องๆนะครับในการรับราชการต่อไปครับ
ผู้บัญชาการอยากบอกว่าการที่พวกเราทุกคนในที่นี้ผ่านเข้ามาบรรจุในหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษได้เป็นเพราะขีดความสามารถของพวกเราเองจงภูมิใจในตัวเอง ว่า เรามีความสามารถ
ชายไทยอ่ะถ้ามีจิตมุ่งมั่นในด้านนี้แล้วก็อยากจะมาในหน่วยนี้หมวกแดงเนี่ยมันเป็นศูนย์ที่ว่าเข้มข้นหน่วยต่างๆที่ผ่านจากนี้ไปถือว่าชีวิตรอดได้
ไม่ครับกลับดีใจด้วยครับภูมิใจที่ว่าหลานทำได้ครับเพราะว่าเป็นชาวชาติทหารนะก็เป็นหน้าที่ของทหารอยู่พอยังไงเราฝึกหนักเราก็ยิ่งได้เปรียบต้องร่างกายลงพร้อมอยู่ตลอด
ก็ต้องเป็นห่วงลูกอยู่แล้วค่ะเพราะไม่เคย อยู่ห่างกันแต่เขาเลือกแล้วอะค่ะ เราก็ต้องทำให้เต็มที่อะค่ะ
ก็ดีใจเพราะว่าเราก็ตั้งใจอยากให้ลูกเราเดินทางนี้เพราะว่าปู่เขาก็เป็นทหารสงครามโลกครั้งที่2ตัวพ่อเองก็เป็นนักทหารพรานและทหารเกณฑ์มาเหมือนกันทหารพรานค่ายปักธงชัยปี26เราก็อยากให้ลูกชายเราได้รับราชการเป็นทหารเป็นรั้วของชาติเพราะว่ามุมมองมันต่างกันถ้าเราจะไปสีอื่นๆมันก็ไม่ดีเลือดเรามาทางนี้อยู่แล้ว
ก็ในความรู้สึกส่วนตัวของผมนะคือขอบคุณทางกองทัพบกมากที่เปิดโอกาสเยาวชนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสได้สอบตัวอย่างนี้
แล้วก็มั่นใจว่าคงจะให้ความรู้ความสามารถใช่ยิ่งเหนื่อยก็ยิ่งเก่งครับ
เราก็ต้องอยู่ในกฎระเบียบแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดสู้ๆลูก เวทำได้ ค่ะ